ลักษณะนิสัยของคนที่เคยเกิดเป็นลูกหลานของพญานาค ท่านจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา รักษาสัจจะวาจาของตนเอง ไม่ชอบการพูดโกหกหลอกลวง ท่านเป็นคนมีเหตุผล ท่านเป็นคนชอบทำบุญทำทาน รักพระพุทธศาสนา และท่านอาจจะมีความฝันที่เกี่ยวข้องกับพญานาค หรือลูกแก้วพญานาค นอกเหนือจากนี้ ท่านจะเกิดมาเป็นคนหน้าตาดี ลักษณะดี มีเสน่ห์ เป็นคนมีความรู้มาก มีความสามารถมาก นอกเหนือจากนี้ ท่านอาจจะเป็นคนที่ชอบดื่มน้ำมากเป็นพิเศษ แต่อาจจะกลัวที่มืด หรือไม่ชอบนอนที่เย็นๆมากๆ ท่านอาจจะเป็นคนที่เกิดวันเสาร์ และนิสัยอีกอย่างหนึ่งของท่าน คือท่านเป็นคนที่ดื้อรั้น ไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆ หากท่านอยากโชคดี มีโชคลาภ มีเงินทอง เพียงท่านสวดมนต์อุทิศบุญให้แก่เหล่าพญานาคบรรพบุรุษของท่าน แล้วจากนั้นให้ท่านขอพร ขอความมั่งคั่งร่ำรวย จากเหล่าบรรพบุรุษของท่านที่เป็นพญานาคได้เลย